ขอให้กูดาบเนี่ยโอ้โหอย่าทุบอย่าทุบตายแป๊บโหดิอันนี้มัน ปืนเนี่ยว่ะ คาตานะเนี่ยมันสั้นเกินไปสำหรับเราใช่แล้วต้องการดาบที่ใหญ่ยาวกว่าคาตานะ เฮ้ยปวดหัว ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นสามารถชนะพวกนี้ได้อย่างง่ายดายเขาชาร์จพลังอีกครั้งและทำการโจมตีตอนนี้แก๊งปลายาของเรานั้นเริ่มไม่เหลือแล้วแล้วจากนั้นพวกเขาน่ะจะชนะมันได้หรือไม่เราต้องมาติดตามดูกันต่อไป ตอนนี้การต่อสู้ได้รุนแรงมากทวีคูณไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ Solo Light ทำการโจมตี เอาละครับก็กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมแอลซาวเกมเมอร์นะครับกับเกม Totally Accurate Battle Simulator นั่นเองนะฮะหรือที่สั้นๆว่าเกมแท็บนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้ตอนนี้เราอยู่กันในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์จุดสอง เนาะซึ่งปกติเนี่ยผมจะเล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ไม่ก็ ศูนย์จุดสิบสองจุดศูนย์ นะแต่นี่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ผมมีแล้วเออล่าสุดแล้วนะผมมีอ่ะเออโอเคนะในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราสามารถจะ custom content ได้หรือว่าสร้าง unit ใหม่ได้นั่นเองนะฮะ เรามาที่การสร้าง unit ตรงนี้อ่าแล้วกด make new unit ไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็จะเราเลือกว่าจะให้เป็น unit ประเภทไหนอะไรยังไงนะตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะไปเซตปรับอะไรมันมากนะฮะไรเดอร์สามารถปรับให้ขี่ตัวละครได้ด้วยนะแต่เราไม่เอา เราจะสามารถเลือกอาวุธให้เขาได้ซึ่งอาวุธเนี่ย มีเยอะแยะมากมายเลยฮะมีแบบ อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยซื้อไอ้ดาวกระจายของอาร์มเซนเซใช่โหดแบบมันมีแบบทุกแบบอะแล้วก็มีมีดาบคาตานะด้วยโอ้โห แต่ผมไม่อยากใช้คาตานะ เราไม่อยากจะหยิบยืมคาตานะมาใช้ละกันโอเคแล้วก็มีแบบวีกามีอาวุธแบบเยอะแยะมากมายเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่อะไรนี่เป็นมวยนะฮะแล้วก็นี่โอ้โห เฮ้ยนี่คือใจแอนคาตานะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะกลายเป็นแล้วนี่อะไรโอ้โหมันมันคืออะไรมันดูเหมือนโล่จังเลยเอาละเราสามารถเลือกถือหนึ่งมือได้สองมือก็ได้นะท่านผู้ชมนี่คือหนึ่งมือนะถือหนึ่งมือ โอ้โหใหญ่เกินถือสองมืออือหืออือสุดยอดนี่คือแบบลอยแล้วนะมีเวทมนต์ในการหยิบยืมมันหยิบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ สามารถกด test unit ตรงนี้ได้มาขอดูหน่อย ขอดูพลังเขาหน่อยโอ้โหถือถือไม่ไหวถือไม่ไหวโอ้ยหนักโอ้ยยกยกเฮ้ยยกไม่ขึ้น <laughs> จบเลยเราสามารถปรับคอยกขึ้นได้โดยการมาที่ status นะฮะแล้วก็ปรับน้ำหนักที่เขาสามารถถือได้นี้อ่าปรับปรับเป็นสักสิบก็แล้วกัน อ่าลอง test unit ใหม่ถือได้ไหมถือไหวไหมโอ้โอ้โอ้โอเค ก็เกือบไหวละ เกือบไหวละอ่ะเอาไปหนึ่งร้อย หนึ่งพันถือไม่ไหวให้มันรู้ไปรอบนี้ แม่ถือสบายเลยโอ้โหตัวเฮอะไรวะหน้าแม่งใจแอนทรีใจแอนทรีอ่ะโดนยิงตายไหมไม่ตาย ไม่ตายก็สุดยอดแล้วอ่ะมีพัดคือไม่ยกขบวนกันมาอย่างนี้ใครจะไปชนะ ขอให้กูดาบเนี่ยโอ้โหอย่าทุบอย่าทุบตายแป๊บ ตาย อะไรกันล่ะเนี่ยโอเคผมจะมาสร้าง unit ของตัวเองกันดูบ้างนะที่ผมจะใช้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมขอรีมูฟอุปกรณ์ที่ทิ้งไปเลยแล้วกันนะ ผมอยากให้เขาเนี่ยนะใช้อาวุธระยะไกลใช่ ไออาวุธระยะใกล้สิแต่ว่าว่าใกล้เนี่ยนะจะต้องเป็นดาบ นี่ อู้โคตรเท่เลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วย อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะมีดาบอะไรที่เท่ดูบ้างหรือเปล่าวะอ่าเป็นอะไรเนี่ย What the hell What the hell What the hell โอ้ยิงมาอย่างนี้อืมไอ้นี่มันตัวพวกน้ำแข็งนี่เขาปรับปรับเปลี่ยน texture หมดเลยอะดูดิเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนอะไรมันสวยขึ้นแต่ ไม่ทันได้ใช้อาวุธมันก็เดี้ยงไปซะแล้ว เฮ้ยไม่อยากเห็นเลย ไม่อยากคิดสภาพเลย แล้วโอ้โหนี่มันคิวบิดนี่สอนคิวบิดใช่แล้วนี่มันลูกตุ้มสามงานเออโหดิอันนี้มัน ปืนเนี่ยว่ะ เฮ้ยมีอันนี้ด้วย เฮ้ยสุดยอดไปเลย มีปืนด้วยป่ะ นี่อะไรเนี่ยวิกเตอร์โอ้โหมีเอ่อ เอ เค มีเอ่อ ปืนอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วก็มีบาร์บาเลตเอ้ย เอ้ยใช่ผมบอกว่าถูกอ่านผิดไปเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยบาร์บาร์คืออะไร เอ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็ฟาร์มาร์แล้วก็นี่อะไรอ่ะ โอ้ มึงถืออย่างนี้เลยเหรอตาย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  เอ่อแล้วนี่ก็มียันอืมอะไรเนี่ยอะปืน เอ็ม พี สี่สิบ โอ้โห แล้วก็ เยอะแยะมากมายเลยอ่ะคือไม่รู้จักว่ายังไงแล้วอ่ะปืนมีเยอะมากนี้ จี แปด อ่าฮะ อันนี้ดูดิมียันปืนเนี้ย สุดยอดถือสองมือไอ้ปืนวิกเตอร์เนี่ยคือแบบ รู้สึกเกมนี้มันจะเกินมาแล้วนะ นี่ Desert Eagle ด้วย มียัน Desert โอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ Amazing เดี๋ยวเราจะไม่ไม่เราเราจะไม่ใช้ปืนโกงแล้ว อยากใช้ป่ะท่านผู้ชมหรือว่าทุกคนอยากผมก็อยากเออพูดว่าไม่ไม่จะเราจะไม่ใช้เราก็ใช้จนได้ ไหนแน่เลยดีเอ้ย เอ เค สี่เจ็ดดีกว่า มาดูหน่อยดิโอ้โอ้โหดาวินชีดาวินชีแทงดาวินชียิงมา โดนดาวินชีตาย ข้างหลังมีริปเปอร์ด้วย โอ้โหเอ้าริปเปอร์ ไม่ใช่ริปเปอร์ริปเปอร์นี่มา ริปเปอร์เข้าไปรวมร่างกับดาวินชีแทงเรียบร้อย โอ้อะไรกันเนี่ยเอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้เอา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 มาเอามาติดเราออกไม่ได้อีก ตาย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 อย่างนี้ตายตายชัวร์ตายชัวร์ พอพอพอเลิกเล่นเลิกเล่นผมคิดว่านะเราใช้ดาบอ่าดาบคาตานะเหรอ คาตานะเนี่ยมันสั้นเกินไปสำหรับเราใช่แล้วถ้าการดาบที่ใหญ่ยาวกว่าคาตานะใหญ่ยาว <laughs> คาตานะดาบชนิดนั้นเนี่ยนะ จะต้องเป็นดาบที่ สุดยอดแข็งแกร่งและรุนแรง ใช่ ซึ่งมีดาบของคิงด้วย แต่เราจะไม่ใช่ดาบคิงโอเค นี่ไง ดาบคาร์เบนสวอช ดาบแห่งดวง ดาบแห่งจันเสี้ยว อ่า และชุดเราสามารถเลือกชุดได้ ขอดูชุดหน่อย หมวกนะหมวก เออเอออะไรเนี่ย เอากูใส่ไวมาก นี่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 โอ้มีของ นี่มันคือ Legend Hair โอ้โห มีของ Super Present ด้วย สุดยอด นี่มีของนักมวยด้วย อืม มีคิงอ่ะมีหมวกคิงอ่ะ เท่ทั้งนั้น นี่นี่หัวอะไรวะน่ะไหนขอดูดิ โอ้ ไม่ไม่ไม่ มีหัวโจรด้วย อ่าได้ดี หัวอีกา แล้วก็นี่หัวอะไรนี่อะไรอะไรมันคืออะไร หัวของเทพ หัวของอาร์มอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอียิปต์อ่ะอียิปต์เขาเรียกว่าอะไร ฟาโรห์ใช่ สุดยอดนี่อะไร ผมขอไอ้ใครก็ไม่รู้ อ่า มันมีหัวเยอะเยอะแยะมากมายว่ะ คือเลือกไม่ถูกเลยดูดิ เยอะมาก เยอะ เยอะซะจนแบบ ว่าเดอเฮ้ย เท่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  แล้วดูแล้วสามารถปรับอะไรได้อีกใส่ใส่ซ้ำได้ไหม ใส่ซ้ำได้ด้วย อ้าว แล้วเราใส่อะไรซ้ำได้บ้างอ่ะ อ่า นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นผ้าพันคอ อ่า เท่ดี นี่มีผ้าพันคอหลายแบบเลย มีนินจาด้วย อ่ะ มี มีมีหน้าตัวนี้เนี่ยหน้านะ เออ แล้วก็ผ้าพันคออีกอีกอันนึง อ่ะ มันมีด้านหลังไหม ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นอะไรสักเท่าไหร่เลย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ นี่ผ้าปิดปาก โอ้ยเท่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  มีอะไรอีกหรือเปล่า เราต้องการมากกว่านี้ อย่าบอกนะว่าเจ้าน่ะ มีให้ข้าแค่นี้นะ ข้าไม่ชอบ ต่อไปมาใส่เสื้อกันดีกว่า เสื้อเหรอ เสื้อ เอามีชุดอะไรดี ชุดเนี่ยอืม เราจะไปชุดของเรานักรบสักหน่อย เสื้อนักรบนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช้ได้ ต่อไปเป็นกางเกง กางเกงเนี่ยนะ จะเอาไงให้พุงมันไม่ยื่นออกมาดิ คือมันยื่นพุงมาซะดูน่าเกลียดเลย น่าเกลียด น่าเกลียด น่าเกลียดมาก เราจะทำไงดี อ่า เรามีชุดอะไรที่เท่บ้าง อ่า อืม เอ้ย อันนี้ ไม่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  มันดูทุเรศแต่ละชุด เออทุไม่น่าใส่แบบอันนี้อันนี้นี้นี้ เสื้อเนี่ยผมขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน มันดูไม่ดีสักเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวกดมาที่นี่ทำไมเนี่ย อืม อ๋อ นี่ชุดในชุด เราสามารถเลือกเสื้อใหม่ เสื้อ เสื้อ เอ้ย นี่มี โอ้ มีที่เกาะแขนนี้ด้วย อะไรอ่ะ เอา มีนกฮูกด้วย โอ้โห เราจะเลือกเป็นแบบ แบบ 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 แบบนี้ละกัน อีเท่อยู่ เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ จะใส่ชุดอะไรกับเขาดี เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไร นี่ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ แต่มันดูไม่เหมาะกับเขาอะ อ่าเราจะเปลี่ยนชุดเฮ้ยเราสามารถใส่ชุดซ้อนกันสองอันได้ใช่ปะถ้าใส่ซ้อนได้มันจะออกมาเท่มากเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ โอ้โห โอ้โห สวยเฉย แล้วก็สามารถใส่แขนนะฮะปลอกแขนเหรอปลอกแขนใส่ได้ด้วย มันเหมือนถุงมือเลย เท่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 อยู่เท่อยู่ แล้วก็ขา ขานี่อ่าสามารถที่จะใส่อะไรเพิ่มได้ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาเป็นรองเท้า รองเท้าเหรอ รองเท้าอุ้ยมีทุมีแบบแบบตลกดี เอาเป็นอันนี้แล้วกันโอ้โหเท่เท่มาก เราสามารถปรับแต่งดวงตาเขาได้ไหมคือผมคิดว่าดวงตาเนี่ยนะมันควรจะมีมากกว่านี้ใช่อะ มีจริงๆ ขอตานี้แล้วกันโอ้น่ากลัวมากแม่สม คำล่ำลือความน่ากลัวจริงๆเราสามารถปรับสีเสื้อได้ใช่ปะ เสื้อปั๊บปรับได้นะ เลือกปรับสีได้เลยใครอยากปรับอะไรก็ปรับได้ตามใจชอบเลย ผมขอไม่ปรับแล้วกันโอเค status สามารถปรับได้ด้วยอ่า hit point เหรอ แรงตีของเขาเนี่ยเราจะให้สักประมาณอ่าหนึ่งพัน ไปเลยไซส์เขาเนี่ยปกติอ่าส่วนน้ำหนัก unit เนี่ยเราจะรองรับได้ทั้งหมดก็คือ สิบอ่า ไม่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 เอาแค่หนึ่งพอ เอาหนึ่ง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 ใส่หนึ่งเข้าไป หนึ่งสิเว้ยไม่โอ้โหโอ้โหเมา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 เดี๋ยวกระบิน ลบไป กดตรงไหนแล้วเนี่ยเอาเอาเขียนหนึ่งเลขหนึ่งใส่เลขหนึ่งเข้าไปใส่เลขหนึ่งเข้าไปโอ้หนึ่งเฮ้ยปวดหัว ต่อไป อ่าเปลี่ยนเป็นเลขเอาเป็นละหน่อยได้สักสามก็แล้วกันนะ ต่อไปเนี่ย speed ของเขาเนี่ยจะเอาไว้ที่สอง อ่าต่อไป attack damage เขาอะ จะเอาที่สาม ต่อไป damage damage ผมจะให้เขาเนี่ย เล่นไปที่หนึ่งร้อยเออ เรียบร้อยเราจะไปลอง test unit กัน unit ของเราเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งที่สุดมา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  เฮ้ยจะ หายไปไหนแล้วอยู่นั่นอยู่นั่น จะเอาไงหันกลับมาช่วงช่วงไม่โดนเออหมุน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 ฟาดไปหนึ่งทีจื้อล้มไปแล้ว <laughs> ฮาดีเหมือนกันวะภาค unit ที่ตัวเองสร้างขึ้นมานี่แม่งตลกดี ต่อไปเนี่ยนะผมคิดว่าเราจะมาทำการอืมใส่พลัง skill กับเขา skill เนี่ยผมสามารถที่เลือกได้โอ้โห skill นี่มัน super jump ใช่เราต้องการใส่ super jump เพื่อกระโดดรุนแรงและรวดเร็วยิ่งขึ้น ต่อไปเนี่ยเราจะใส่พลังการอ่าบล็อกเหรอเราไม่ต้องใส่นะหมอนี่เนี่ย เราจะให้เขาหลบเพราะเขาเนี่ยเป็น unit ที่ใช้ดาบ แต่เขาบล็อกเนี่ยมันก็อะไรก็อะไรอยู่นะ เราจะให้เขาเนี่ยนะทำการมี skill หลบใช่ ตามหา skill หลบหน่อย skill หลบเนี่ย อยู่แถวๆเน่ใช่จะให้เขาหลบธนูได้อ่าและหลบการฟาดแบบนี้ได้เออโคตรโหดเลยอ่ะและสามารถถอยหลังหลบได้ด้วยอ่า ต่อไปเป็น skill การโจมตีของเขาการโจมตีของใช้พลังของดาบแบบนี้อ่า โหดจัดโหดจัดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามีหลบธนูแล้วนี่ไม่ต้องใช้ skill นี้แล้วมั้งไม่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  เราจะให้เขาไปลองเล่นดูก่อนว่าเขาจะทำอะไรได้หรือเปล่า จังหวะนี้หูยโดดลงไปแล้วชึบหลบการโจมตีของไฟเข้ามาได้สบายๆ ตอนนี้ลงศพ <laughs> ลงเงินโยนเรียบร้อยแต่ไม่ได้ผลไอ้หมอนี่กระโดดอย่างเท่เลยกำลังจะเข้าไปฟาดแล้ว ย่าโดดโดดโดดชึบฟันไม่โดนมันหลบได้มันเร็วพอมันเร็วมันเร็วมาก ตอนนี้เขาไม่รู้จะทำไง นี่เขาเริ่มปวดหัวแล้วกำลังคิดแผนชึบไม่สำเร็จไม่สำเร็จแล้วจะเอายังไงจะเอายังไง เฮ้ยฟาดไม่โดนไม่โดนไม่โดนอีกแล้ว แม่มันว่าวบ่อยเว้ยว่าว skill นี้ออกออกเอาออก ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ มันใส่พลังใหม่กับเขา อ่าผมจะให้เขามีพลังการโจมตี แบบอื่นๆกันบ้างนะ การโจมตีของเขาเนี่ยนะจะใช้การโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง ใช่มันเป็น skill ของดาบซะด้วย อ่ามาดูมาดูมาดูกันมาดูกันโดดไปแล้ว ชึบนี่มานี่แล้วมานี่แล้วจะเอายังไงจะเอายังไง จังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้แหละโอ้ปล่อยหอยมาเต็มเลยยิงโจมตีโจมตีฟึบเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกอดรัดฟัดเหวี่ยง รอดไหมโอ้โหมังกรล้มมังกรล้มแล้วเขาอยู่ไหนล่ะ อย่าบอกนะว่าโดนงาบตายไปแล้ว ยังยังยังตอนนี้งัด skill ออกมาเพื่อใช้ในการ auto ออกมาได้เขาเขาเปิด skill ดาบแล้วฟัน จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเขาใช้ skill เรียบร้อย ตอนนี้ทำการระเบิดพลัง skill เยอะตุ้ม เละเขาทำการระเบิดพลัง skill เรียบร้อย ตอนนี้ศัตรูเละเข้าไปหน้าหน้าไปหน้ากลองเหลือแค่คนหอยคนปล่อยหอยแค่ตัวเดียวนะฮะคนปล่อยหอยของเราเนี่ยจะทำยังไงมาดูกันมาดูกัน ปล่อยหอยออกไปอีกสามตัว เขาวิ่งมาแล้วแบบไม่สนใจหอยเลยและก็เชื่อ และก็ตาย เป็น unit ที่โกงซะจริงๆนี่นี่นี่เอาเอาเฮ้ยหอยหอยหอยไม่เลิกหอยไม่เลิกเขาจะเอาไงกับพวกหอยพวกนี้จะเอายังไงพี่ตาขาวเราจะ ตายหรือยังวะ ตายยังวะ เอ้ยยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่ข้าคือผู้ชนะโดดโชว์นี่แล้วก็โดดลงมาพร้อมกับ skill ชึบนี่โชว์บุญบุบบึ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 บโคตรเท่เลยอ่ะหอยทำอะไรก็ไม่ได้หรอกคงขาดไปซะให้หมดเอ๊ะอ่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 ะ ระเบิด ชึบ จะใช้กับใครแล้วน่ะ <laughs> easy เอาเลยนะเราจะมาลอง save พลังของเขากันเลย มาถ่ายรูปเขาก่อนอ่า ถ่ายถ่ายถ่ายขอเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนี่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 อัพโหลดท่านี้เช็ค ราคาเขาเหรอ ราคา auto ที่ประมาณสองพันกว่า เราจะทำให้เขาแพงกว่าเดิมได้ยังไง อีวิธีง่ายมากผมจะเพิ่ม damage กับเขา เป็นสามร้อยอ่า สามร้อยสามร้อย ชึบเออเป็นไง ราคาเท่าไหร่ได้ ขนาดเพิ่มสักขนาดนี้ยังราคายังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย อืม เราจะต้องทำให้เขาแข็งแกร่งมากกว่านี้ super jump ใช้ได้ ability ต่างๆไรเดอร์เราไม่ใส่ไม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 ่ต้องปรับอะไร แค่นี้ใช้ได้แล้ว ราคาของเขาผมจะปรับให้เป็นสามพันแล้วกันนะ อ่าสามพันไปเลยสามพันเรียบร้อย ต่อไปผมจะทำการตั้งชื่อเขานะครับ ชื่อของเขาเนี่ยผมจะตั้งชื่อเขาเป็นรูปฉายเดี่ยวนะวันสองตั้งชื่อเขาว่าโซโล่แล้วกันนะ โซโล่นะฮะโซโล่ จากนั้นเนี่ยเขาแบบว่ามีพลังแสงแล้วก็แบบสีขาวแบบแข็งแกร่งผมขาวตาขาว เสื้อมีขาวเล็กน้อย ดาบก็ต้องแบบนะ นั่นต้องชื่อว่า Solo Light แล้วกันนะ โอเค ผมคิดว่านะ พลังนักดาบนักดาบใช้เดี่ยวแห่งแสงของเราเนี่ยนะ จะแข็งแกร่งแบบว่าเอาชนะใครๆก็น่าจะได้นะ มาลอง save unit กัน เรียบร้อย ได้มาแล้ว unit ของเรา ทีนี้เราจะไปตั้งสร้าง Factory กันนะ กดที่ New Factory ก็คือการสร้างอ่าชนเผ่า ผมจะให้ชนเผ่านี้ของผมเนี่ยมีสีขาว เป็นชนเผ่าแห่งแสง แล้วก็ชนเผ่านี้เนี่ยนะ เมื่อพลังเป็นแสงแล้วเนี่ย ต้องมีเสาธงที่เข้ากับพวกเขา ใช่ ผมจะต้องเลือกเสาธงก่อนเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้องเลือกอ่าสัญลักษณ์แห่งชนเผ่า ไม่เลือกเสาธงทำไมวะอ่าสัญลักษณ์เนี่ยนะ เราจะให้เป็นรูปดาบ ไม่ไม่น่าจะพอ ไม่น่าจะดี ไม่น่าจะดีอ่าส่วนตัวผมเนี่ย เราต้องหาอะไรที่เหมาะสมกับแสงอ่าเปลวไฟ เปลวไฟเป็นสัญลักษณ์ของพวกเราเหรอ ผมก็มันมันมันก็น่าสนใจดีนะ แล้วเอ่ออันเดิมนี่แหละดีที่สุดแล้ว <laughs> โอเคใส่อันนี้เข้าไปเลย แล้วเรามาลองสามารถตั้งชื่อได้ด้วย ชื่อเนี่ยนะ ผมจะเอาเป็นว่า lighting แล้วกันนะ เออ lighting lighting อ่าแสงสว่างใช่ lighting กูเขียนถูกเขียนผิดแล้วเนี่ย หัวร้อนกับตัวเองจริงๆเลย โอเค ใช่ใช่ใช่ lighting อย่างเงี้ย เอาละ save นี่ได้แล้วเผ่าใหม่ของเรา เอาแล้วนะ เราจะไปลองเล่นเขากันดูว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนผมจะเปิดมาด้วย map นะ map map หนึ่งที่ช่วงคริสต์มาสจะใช้ map new new อ่า farmer now นะฮะ map farmer ครั้งนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วย ตกแต่งซะสวยเลย แต่เราจะเอาเข้ามาลุกลามคริสต์มาสเรา farmer เนี่ยจะต้องลุกฮึดขึ้น มีครับเอาละผมจะมีเรื่องเราจะเล่าทุกคนฟังนะเรื่องราวนี้นะ มีอยู่ว่าวันหนึ่งหิมะวัน <laughs> พอพอเอาไม่เอาไม่วันหนึ่งเนี่ยมีหิมะตกเข้ามาในหมู่บ้านในวันนั้น วันนั้นน่ะเป็นวันคริสต์มาส วันที่แสนที่คนแสนจะมีความสุข ใช่แล้วละ ที่นี่เนี่ยนะประดับประดาไปด้วยต้นคริสต์มาสและต้นไม้ต่างๆ ที่นี่ปกคลุมด้วยคริสต์มาส ผิวน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งแห่งนี้ ใช่แล้ว และประชาชนเนี่ยก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะ แล้วมันก็ได้มี unit ตัวหนึ่งอ่ะอ่ะ unit นี้รู้ไหมก็เดี๋ยวผมจะสอนก่อนวิธีการ unit เข้านะเราจะต้องกดตรงนี้ กดตรงนี้มากดตรงนี้อ่าแล้วก็เลือก unit อันนี้ใส่เข้าไป โอเค แล้วก็กดโอใช้ได้โอเคจากนั้นแล้วก็มาฟังเรื่องกันต่อแล้วกันหลังจากนั้นเนี่ยนะ อยู่ในตัวนั้นเนี่ยเขาได้โผล่ขึ้นมาจากในหมู่บ้าน ใช่แล้วโผล่มาด้วยความเหี้ยมโหด แล้วในระหว่างนั้นที่หมู่บ้าน แห่งนี้เนี่ยกำลังเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแสนสนุกอยู่นั้น เด็กๆเด็กๆก็ได้ถูกเขาฆ่าใช่แล้ว แล้วเขาได้เข้ามาโจมตีเด็กๆก็ได้ถูกฆ่าไปทีละคนสองคน ตอนนี้เขานั้นเด็กตอนนี้เขาได้ทำการโจมตีเด็กน้อยเหล่านี้จนเหลือเพียงคนเดียวที่เหลือรอดเขาได้ทำการวิ่งหนี ออกมาแต่ไม่ทัน ทำให้เรื่องราวนี้ใหญ่โต และชาวบ้านจึงฮึดขึ้นสู้ใช่แล้วชาวบ้านนั้นจึงพยายามที่จะต่อต้านเขา แล้วชาวบ้านจะถืออาวุธที่ตัวเองมีต่อไปต่อสู้กับเจ้าปีศาจตนนั้น แต่ และสิ่งที่แต่สิ่งที่พยายามนั้นกลับไม่เป็นผล ชาวบ้านถูกถูกพลังเขาเขาใช้การโจมตีเพียงครั้งเดียวก็แตกเรียบราบคาบเป็นหน้ากลอง ทำให้ ทำให้หมู่บ้านนี้จึงหมดทางรอดจึงส่งคนเนี่ยออกไปจึงได้ส่งส่งคนออกไปส่งความช่วยเหลือ แต่ในระหว่างที่ส่งคนไปนั้นพวกเขาเนี่ยนะ ก็ได้ได้ทำการเอานักรบเก่งกาจของสูงที่สุดของเขาเนี่ยออกมาเพื่อทำการท้ากัน และสิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเขาไม่ยอมรับและเราและเราชาวบ้านจึงต้องขึ้นโจมตีเขานั้นโกรธมากและได้พยายามเข้าไปโจมตีเจ้าเจ้าคนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านแห่งนั้น ตอนนี้ เขาได้ประกาศไว้ว่าถ้าพวกเจ้าคิดจะทำอะไรกับข้านั้นพวกเจ้าจะต้องตาย <laughs> จากนั้น เดี๋ยวนี้ จากนั้นชาวบ้านก็เริ่มเกรงกลัวเป็นอย่างมากจึงใช้แผนสกปรกทันทีเลยคือแผนการปายานั่นเองเลยทำให้เจ้าชาวบ้านนั้นต้องการให้เขาตายโดยยาพิษจึงได้ทำการปายาใส่เขาแต่ว่าเขานั้นเร็วมากยานั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้แถมโดนพูดเดียวกันเองซะอีก ตอนนี้เขา ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นสามารถชนะพวกนี้ได้อย่างง่ายดายเขาชาร์จพลังอีกครั้งในทำการโจมตีตอนนี้แก๊งปายาของเรานั้นเริ่มไม่เหลือแล้ว เขาได้ใช้ควบพลังในการเคลื่อนไหวแล้วก็โจมตีได้อย่างง่ายดายต่อให้เขาโดนพิษสักแค่ไหนก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยแถมยังต่อสู้ต่อได้นี่มันพลังหาเหวอะไรกันเนี่ย ตอนนี้เหลือ คนคนพายาพิษมีคนเดียวแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยเขาเข้าไปและจ้วงไม่โดนเพราะเขาเริ่มเมาแล้วแต่สุดท้าย เขาก็เป็นฝ่ายชนะไปในที่สุด นี่แหละคือผลที่เกิดขึ้น จากเรื่องนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยนะ ชาวบ้าน ที่ได้ส่งอำขอความขอความช่วยเหลือไปยังปราสาทใช่แล้วเขาได้ส่งความช่วยเหลือไปยังคิง ซึ่งขอให้คิงขอให้คิงนั้นส่งกองทัพมาช่วย อ่า เขาได้วิ่งเข้าไป แต่แล้วจากนั้นเขาจึงขอให้คิงมาเขาจึงขอให้คิงมาช่วยเหลือได้และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้นั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างคิงและโซโล่นะ Solo Light และเหตุการณ์นะจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องราวเหล่านั้นนะนะเราขอเล่าย้อนกลับไปก่อนที่ อ่าเจ้าคนส่งสารเนี่ยจะไปถึงก่อน การต่อสู้เนี่ยนะเจ้าไลเบโรเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งในระหว่างที่คิงกำลังเดินทางมาและ เราเราได้รวมรวมพลกันเพื่อจะปราบปราบปรามเขา จะปราบเขาได้ไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งจากนั้นก็ได้ส่งคนที่สามารถการแรงโจมตีได้ และเจ้านี่ และพลโจมตีที่เงาออกไปซึ่งมีเพียงคนเดียวของหมู่บ้านเท่านั้น และ farmer ที่เหลือเพียงน้อยนิด และเด็กๆนั้นก็ถูกกักกักไว้ในบ้านย้ายออกมาแล้วจากนั้นพวกเขาน่ะจะชนะมันได้หรือไม่เราต้องมาติดตามดูกันต่อไป ตอนนี้การต่อสู้ได้รุนแรงมากทวีคูณไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ Solo Light ทำการโจมตีชึบ เอาละตอนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป Solo Light ของเราได้ทำการปะทะกับอีกาตอนนี้เขาสามารถหลบการโจมตีแทบทั้งหมดได้แต่เขาโดนยาปาเข้าไปก็เลยมองตาม step นะ เขาใช้พลังชาร์จอีกแล้วตอนนี้เขาเริ่มโจมตี ชึบผลเงาตายเรียบร้อย แต่ตอนนี้เขากำลังฟาดกับกา เขาโดดกลับมาแล้ว เขาทำอะไรต่อไปเขากำลัง ทำการปะทะกับแก๊งปายาตอนนี้แก๊งปายาเหลือเพียงตัวเดียวกับอีกาหนึ่งตัว แล้วตอนนี้เขามาใช้พลังอยู่ ฟาดไปที่อีกาอีกาไม่สามารถขยับได้แล้วชึบเขาก็ชนะจนได้ สุดท้ายนี้ ก็เป็นหน้าที่ของคิงที่เดินเดินทางมาคิงนั้นได้ส่งกองทัพจำนวนมหาศาลมาเพื่อที่จะมากำราบเขาและกองทัพนี้นะ จะสามารถที่จะ กำราบเขาได้หรือไม่นั้นเราก็ต้องติดตามชมกันในตอนต่อไป และในครั้งนี้นั้น ก็ขอจบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะ ลาก่อนท่านผู้ชม ติดตามชมกันด้วยเหรอ บาย